มาดูสมเด็จคะแนนแพพันดีกว่าครับ พระสมเด็จคะแนนแพพันนะครับ หยิบจับขึ้นมาก็พิมพ์พระ เห็นไหมครับนี่สูงรอยนูนคมนะครับ มี ทองคำเปลวครับ ติดอยู่ในพิมพ์นะครับ ส่วนด้านหลังครับ ร่องยันครับ ติดคมลึกชัดครับ ขอบพระด้านหลัง ทั้งสี่ด้านนะครับ แบบนี้ครับ ต้องเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขอบพระนะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างครับ ก็จะมี นี่เป็นรอยคมๆ ปิ้นๆติดนะครับ มีทองคำติด นี่แบบนี้ครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ นี่ ส่วนในลักษณะพระนะครับ ในเนื้อพระนะครับ นี่องค์สมเด็จ ผิวพระต้องตึงครับ ในองค์สมเด็จนะครับ นี่ พิมพ์พระติดชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับคราบเก่าๆฮะ ติดชัดเจนนะครับ นี่ ด้านหลังครับ นี่หลังยันครับร่องยันลึกเห็นไหมครับ นี่ ผิวพระตึงครับ ขอบที่ผมบอกเอาไว้ครับ ต้องเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ